สวัสดีค่ะ พบกับตั๊กคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือรถเข้าใหม่ค่ะ อันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะคะ รุ่น YM357 YM Series นะคะ 57 แรงม้า ซื้อรถพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นวันนี้นะคะ ไม่ต้องวางเงินดาวน์ค่ะ รถใหม่พร้อมอุปกรณ์ 2 หรือ 3 ชิ้นไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ ทางร้านออกให้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ออกรถได้นะคะ เพียงแค่โทรมาที่ 0877320599 เดี๋ยวตั๊กจะจัดการดูแลให้ทุกอย่างเลยนะคะ ยื่นสินเชื่อทางออนไลน์นะคะ ถ้าผลอนุมัติก็รับรถทันที จัดส่งถึงหน้าบ้าน ฟรีเงินดาวน์ค่ะ